สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการย้ายโปรแกรมนะครับ ซึ่งน้องเขานะครับ จะย้ายโปรแกรมเป็นแบบซื้อนะครับ เพราะว่าปกติอยู่แบบฟรีนะครับ ทีนี้ตอนนี้น้องเขาโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับ 1,000 บาท มีเงินอยู่ 1,000 บาท เพราะว่าเวลาเราย้ายโปรแกรมเงินก็จะหักในโปรแกรมเรานี่แหละครับ หักไป 600 บาท วิธีการย้ายนั้นนะครับ ด่านแรกก็เข้าไปที่แสดงเมนูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อที่ 13 ก่อนนะครับ ไปเพื่อตั้งเขาเรียกว่าค่ารหัสความปลอดภัยนะครับ ไปเขาเรียกว่าเหมือนกับเราไปสร้างกุญแจอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งโปรแกรมเรามีกุญแจอยู่ 3 ตัว ดังนั้นนะ หัวข้อแรกนะครับ เขาจะให้เราเลือกคำถามที่เราตอบได้นะครับ ซึ่งมีอยู่ 8 คำถาม อย่างผมเอาหมายเลขที่ ชื่นชอบก็แล้วกัน แล้วก็ คำตอบนะครับ อย่างเราเอารถที่เราชื่นชอบเราก็ตอบรถเบนซ์รถ BM อะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะเอาสมมติว่าผมใส่รหัสนี้ก็แล้วกันนะครับ คำตอบ อย่างหมายเลขที่คุณชื่นชอบคืออะไรก็คือหมายเลขนี้นะครับ แล้วก็รหัสความปลอดภัยล่ะ รหัสความปลอดภัยก็ ใส่ไปแล้ว ต้องเป็นตัวเลข 6 ตัวถึง 20 ตัวนะครับ ต้องเป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ เราต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ เขาเรียกว่า คำตอบกับรหัสความปลอดภัยตรงนี้ ผมใส่ไปแล้วนะครับ ตัวเลข แล้วก็บันทึกนะครับ พอบันทึกแค่นี้เองนะครับ วิธีการตั้งรหัสความปลอดภัยก็เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้พอเราได้รหัสความปลอดภัยแล้ว เราจะไปย้ายโปรแกรมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่แสดงเมนูทั้งหมด แล้วก็ไปหัวข้อที่ 11 นะครับ เป็นการซื้อ serial ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ย้ายโปรแกรมนะครับ ย้ายโปรแกรมช่องนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเลือกนะครับ ว่าเราจะอยู่แบบ 2 หรือแบบ 3ตัวนี้เลือกแบบ 3 ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาจะไปเติมรับจ้างด้วย แล้วก็ย้ายโปรแกรมยืนยันการย้ายแค่นี้เองนะครับ แล้วเขาก็จะให้เราใส่รหัสความปลอดภัยที่เราไปตั้งไว้เมื่อกี้นี้นะครับผมก็ใส่ไปแล้วพอดีผมก๊อปมานะครับ แล้วก็กดยืนยันเลยครับดำเนินการต่อแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ระบบได้ย้ายโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับไปหน้าเมนูหลัก เราจะเห็นว่าเงินของเราหายไปนะครับ เห็นไหมครับ เหลือ 400 บาทนะครับ คอมมิชชั่นก็จะวิ่งหาผู้แนะนำเลยนะครับ ก็คือวิ่งหาผู้แนะนำเลย ในนาทีนี้เลยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นวิธีการย้ายโปรแกรมก็แค่นี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ